เอาหยิบเอา อื้อหือ
พี่น้อง
หอม เอาไปเสือ โอ้ แต่หอมอีหลีมื้อนี้ หอมแล้วก็มัน
โอ้ พี่น้อง แซ่บ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับ พ้อกับผมเอียบแสบ มื้อนี้มาแสบกับพี่อ้ายคือเก่าครับ จัดเป็นเสือร้องไห้เนาะ
ย่างเสือร้องไห้พี่น้อง ตอนนี้พี่น้อง เสือล้วนๆเลยพี่น้อง
ใต้ต้นสะเดาคือเก่า
แม่น โอ้
นี่ครับ
ตัวนี้
ย่างเสือมาฮ้อนๆเลยพี่น้อง
ตัวนี้มันใหญ่ มันหนัก
มากับแจ่วขี้เพี้ยคนละถ้วย
แม่นพี่น้อง
แจ่วคนละถ้วยเลย
กับข้าวเหนียวพี่น้อง นี่ข้าวเหนียวคนละติ๊บคือเก่า ข้าวเหนียวพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว เนี่ย
ข้าวเหนียวผู้ละติ๊บ
ข้าวเหนียว
แจ่วผู้ละถ้วย เอ้า
ผักก็มีหลายแนวพี่น้อง บักถั่ว
บักถั่ว แตง บักแตงเนาะ
เออ หอม นี่ใบบักลิ้นฟ้าพี่น้อง
ก็ก่อนสิกินข้าวก็ แก้คาว เอียบแสบก็ต้องมีแก้คาวเนาะ
ขออนุญาตเด้อพี่น้อง
พี่น้องถามมาแก้คาวเฮ็ดหยัง แก้คาวพอกินข้าวแซ่บเนาะพี่อ้ายเนาะ
พอกินข้าวแซ่บ
มันแล้วแต่คนมัก
แม่น
เอาจัดเลย ซอยมาแล้วก็มี
ลุยเลยได้บัด
ขออนุญาตครับ
มาพี่น้อง กินนำกัน เนื้อเสือพี่น้อง เนื้อเสือล้วนๆพี่น้อง
พี่อ้ายคือว่ามีอาอาแอะแอะเนี่ย อยู่แล้วบ่ โอ้ หยาบบ่ หยาบได้บ่ โอ้ นี่ หยาบขาดบ่
ข้าวเหนียวพี่น้อง
มื้อนี้วันไหน
ถึงแล้วเนาะ ไม่รู้ตัวซอย ซอย ซอย นี่มีด
เอาออกก่อน มีอยู่
เนาะ โอ้ย เนี่ย เนี่ยเสือรัวๆ เลยพี่น้อง โอ้ สัน สัน
มีเขาอยู่พี่น้อง แต่มันบ่ถนัด เอา เอาเสือนเถอะ โอ้โห เอาพี่ใหญ่ เอาหยิบเอา
พี่น้อง
หอม โอ้ แจ่วนี่ก็แซ่บเนาะ
แซ่บ
นี่บ่ได้หมักเด้ เอาเกลือห้วยๆๆ แล้วก็ย่างเลย เห็นปะ ยำถึงเม็ดเกลือมันหอมขึ้นจมูกเลย เอาไปเสือ โอ้ แต่หอมอีหลีมื้อนี้ หอมแล้วก็มัน
โอ้ พี่น้อง แซ่บ
ได้ฝาก
ถั่ว
เอาตัวนี้ให้พี่อามลองมึง เอาพี่อ้าย หยิบลองมึง
มันขาดบ่ล่ะ
อยู่ในแข้วเฮาดอก
อู้ เนี่ย
โอ้ ดึงยังบ่ขาด ยำขาดบ่เนาะ
ขาดแล้วเนาะ
ขาดบ่ขาดอยู่ในแข้วเฮาดอก ตัวนี้เหนียวกว่า เอาลง สู้ตัวนี้บ่ได้ <laughs> งานพี่อ้าย ตัวนี้แซ่บกว่า ตัวนี้มันย่างสุกแฮงเนาะ มันเลยเหนียวกว่า แต่อันใดที่ย่างแบบเลือดฉ่ำๆ จังซี่ ย่ำง่าย บ่ยำมึง นี่ตัวนี้ มันฉ่ำๆนะพี่น้อง คือถ้าฉ่ำๆมันสิเนี่ย บ่เหนียว โอ้ใบเขาคุ้ยแจ่ว พริกกับกระเทียมกับหอมเลย อย่าลิ้นฝาก เอาพี่ใหญ่ทั้งปี
เป็นหยังเป็นเกินเสือฮ้องไห้
มันยำกินบ่ได้มั้ง
บ่แม่น
เป็นหยัง
เสือมันกินมันคาแข้ว มันออกบ่ได้
นั่น เกิดบ่คือกันบ่
บ่ มันกินบ่ได้หรอก คาแข้วมัน
คนนี่คือบ่ฮ้องไห้
แข้วบ่แหลมคือเสือ
บ่ละคนคือบ่ฮ้องไห้
เสือบ่มีมีดปาด
เอา ลองมึง คือบอกให้ลอง โอ้ ยังเขา
เตี้ย บ้านมีดวัด
รับมาใหม่เด้อ โอ้ แม่นอีหลี ยังมักหย่องเลย โอ้ เขาอีหลี ขวงปะ
ขวงแล้วเนาะ
บ่ได้กินได้เทือนปะ
บ่ ได้แล้วได้อีกอยู่
แกงเพิ่น หอมหอม เนาะ ยกให้พี่น้องเบิ่ง นุ่ม โอ้ แต่พริกหน่วยเผ็ดเลย มันดี โอ้ ฉ่ำ อะไรใครหน่อย ได้หวานๆ เลยพี่น้อง โอ้ เอา นี่ ลองกินก่อนปะ
ลองมั้ง
เนาะ เพราะตัวนี้มันเหนียวอยู่ ตัวนี้เหนียวปะ เหนียวปะมึง ตัวนี้บ่สุกปานใดกัน อาจสิบ่เหนียว เหนียวปะ แต่ว่าหอมเกลือแหมพี่ใหญ่ นี่พี่น้อง ผมเอาเกลือ เอาโรยเกลือปั๊บแล้วก็ย่างเลย
โรยเกลือ
เราพอยำปุ๊บ ถืกเกลือ มันเค็มแบบหอมเกลือ หอมมันแตกปุๆ นำ โอ้ เข้ากัน บ่เหนียว บ่เหนียว โอ้ แซ่บ เอา ตัวนี้ซ้ำบ่ถืกไฟเลยพี่น้อง อยู่ข้างใน นี่แหละ ของแท้
ปลาตัวนี้เนาะ
เนี่ย
ปลาทางแหลมมัน
อ๋อ เออ ตัวนี้มันแซ่บ หอมเกลือ แล้วก็บ่เหนียว เอาเดี๋ยวพุ่น มึง อื้อหือ นี่เขาว่าเสือแท้ เสือร้องไห้พี่น้องเอ้ย ต้องส่วนบักพร้าว โอ้ แต่นุ่ม ตัวนี้บ่หยาบอีหลี บ่แม่นว่าแข้วดีเด้พี่น้อง ในส่วนที่เขาเจอแบบนุ่มๆ มันก็นุ่มมึง ฉ่ำๆ โอ้ มีเดียม มีเดียม ความฉ่ำข้างในมันแตกโปะใส่เมื่อกี้กับสมัคร บ่แม่นว่าเหนียว นะ หวานนำเนาะ ได้ความหวานพร้อม ย่างเสือมื้อนี้มีความสุข แต่ชิ้นนี้เอาไว้ให้แม่บ้านก่อน แซ่บ เอา ตัวได้แซ่บก็อยากให้แม่บ้านกิน เนี่ย ซอยแบบ ชิ้นนี้บ่เหนียว ที่ผมเฉือนไว้ให้เนี่ย ที่ผมปาดไว้ให้เนี่ย บ่ต้องย้าน พี่อ้ายหยิบแล้วหยิบอีกได้เลย เพราะมันบ่เหนียว จะได้หนาเนี่ย บ่เหนียวคือกัน แต่แบบมีเดียมแบบบ่สุกเลย ส่วนนี้แล้วแต่คนมักเนาะ ส่วนสุกก็แล้วแต่คนมัก แต่ได้ส่ำนี้พอดีพี่น้อง อ่ะ อีกชิ้นกัน จับไปเลย
แซ่บบ่ แซ่บ
เป็นไงมื้อนี้
แซ่บอยู่ แซ่บ แซ่บ
ไม่มี พี่น้อง บางชิ้นที่มันเหนียวเนาะ
บางชิ้นมันก็เหนียวพี่น้อง
บางชิ้นก็บ่เหนียว จะรวมๆ มันสิหวาน
หวาน
หวานแล้วหอม
นุ่มนำพี่น้อง
เดี๋ยวตอนนี้มันตอนไหนอยู่ โอ้ โอ้ย โอ้ ย่างเสือมื้อนี้สุดยอดพี่น้อง ย่างเสือร้องไห้
เสือฮ้องไห้พี่น้อง
ย่างแบบมีเดียม มีเดียมก็คือปานกลางพี่น้อง พอสุกๆ ดิบๆ
เออ
พอได้ฉ่ำๆ นิ่มๆ ข้างในนี่นิ่มเลยพี่น้อง แล้วมันได้รสชาติหวานเนาะ
หวาน
ความหอมของเกลือ ผมเอาโรยเกลือ หอมเกลือ หอมน้ำมันมัน
แม่น
ยำแตกปั๊วๆ แล้วก็มีความมัน ความนุ่ม ความหวาน โอ้ แซ่บ แซ่บเลย
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจและขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ทุกกำลังใจ ทุกการสนับสนุนนะครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ พุ่น ครับ เอา คลิปนี้ไปส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ
ครับ
เอา ตัวนี้ต้องเป็นพี่อ้ายเว้าแม่นบ่
แม่น
โอ้ เอา
คลิปนี้ขอไว้เท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ
โอ้ ลืม ลืม ลืม